สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ เข้าการตั้งค่านะครับของแอป Android Auto นะครับ เนื่องจากว่าวิธีการเข้าเนี่ย การตั้งค่าในส่วนของแอป Android Auto เนี่ยมีหลักๆอยู่สองแบบนะครับ ก็แบ่งตามประเภทของ เวอร์ชันของ Android ในมือถือเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่เวอร์ชันหกนะครับ หก จนถึง เก้า บางรุ่นนะครับ ต้องเน้นว่า เก้า เวอร์ชันเก้านี่จะเป็นบางรุ่นนะครับ ก็จะมีลักษณะ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือ จะมีแอปเนี่ยโชว์อยู่บนบนบน แอป Android Auto จะโชว์อยู่อยู่บนหน้าจอหลักนะครับ จะมีอยู่โชว์อยู่บนหน้าจอหลักเลยนะครับ ก็จะเข้าง่ายนะครับ ตัวนี้ ที่ต้องบอกว่าเวอร์ชันเก้าบางรุ่นเนี่ย เพราะว่าเวอร์ชันเก้าเนี่ยบางบางรุ่นเนี่ยจะไม่มีไม่มีไอคอนไอคอนโชว์ตรงนี้แล้วนะครับ ก็วิธีการเข้าก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วน อีกแบบหนึ่งที่ผมบอกก็คือจะเป็นลักษณะของ อ่าไม่มีไม่มีแอปโชว์แล้วนะครับ ก็จะเป็น อ่า Android เก้า ขึ้นไปนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยจะไม่มีแอป Android Auto โชว์อยู่บนหน้าจอหลักนะครับ อ่านี่นะครับ ไม่มีแอป Android Auto นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีแอป Android Auto โชว์อยู่นะครับนี้วิธีเข้าการตั้งค่าเข้าอย่างไรนะครับ จะเข้าไปเปิดโหมด พัฒนานะครับ ของ Android Auto ทำอย่างไรนะครับ ก็มาเริ่มจากอ่าเครื่องนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Samsung Galaxy นะครับ อ่า เจ เจ็ด สองพันสิบหก นะครับ อ่าเรามาดูวิธีเข้านะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ มีแอปโชว์อยู่บนหน้าจอนะครับ ถ้ามีแอปโชว์อยู่บนหน้าจอลักษณะนี้ให้เรากดเข้าแอปได้เลยนะครับ กดเข้าแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดขีดสามขีดตรงนี้นะครับ จะมีการตั้งค่านะครับ เป็นรูปเฟืองนะครับ ให้เรากดการตั้งค่าครับ ก็จะเข้ามาสู่การตั้งค่าแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มาที่เวอร์ชันนะครับ กดเวอร์ชันหลายๆครั้งนะครับ ซ้ำๆกันนะครับ แบบนี้ มันจะเป็นการเปิด อันนี้ผมเปิดแล้วมันเลยไม่ขึ้นนะครับ ถ้ากรณีถ้ายังไม่ได้เปิดนะฮะกดซ้ำๆลักษณะนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาให้กดตกลงนะครับ พอเรากดตกลงเสร็จปุ๊บเราก็มาที่ขีดอ่าไม่ใช่ขออภัยครับ เป็นจุดสามจุดนะครับ ด้านบน นะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่าสำหรับนักพัฒนานะครับ นะครับ แล้วก็ไปเปิดโหมดตรงนี้นะครับ เป็นโหมดนักพัฒนานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แหล่งที่มาที่ไม่รู้จักนะครับ ส่วนความละเอียดของวิดีโอตรงนี้จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ ถ้าเครื่องสเปคสูงหน่อยก็ตั้งก็ได้ครับ เป็นความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเครื่องสเปคไม่สูงมากก็ไม่แนะนำให้ตั้งนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราจะเข้ามาดูในส่วนของการตั้งค่าคือจะเป็นการเข้าไปในเมนูปรับแต่ง Launcher นะครับ เพื่อดูว่าแอปเนี่ยโชว์อยู่หรือไม่นะครับ ถ้าแอปโชว์บนนี้นะครับ แอปโชว์อยู่บนตรง Launcher เนี่ยก็จะโชว์อยู่บนหน้าจอรถด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเสียบรถนะครับ เราก็จะมาเช็คตรงนี้ก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเสียบรถนะครับ ถ้าแอปไม่โชว์ตรงนี้ก็คือบนหน้าจอก็จะไม่มีเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นสำหรับเวอร์ชั่นที่มี Android Auto อยู่บนหน้าจอหลักนะครับอยู่บนเมนูหลักเนี่ยนะครับนะครับเนี่ยเมนูหลักอย่างเงี้ยนะครับ มีไอคอน Android Auto โชว์อยู่นะครับ จะเข้าลักษณะนี้นะครับ ส่วนรุ่นที่อ่ารุ่นที่ไม่มีโชว์อยู่บนหน้าจอหลักเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็น Samsung เอ ศูนย์ สอง นะครับ ก็ไม่มีไม่มีนะครับ ไม่มี Android Auto โชว์อยู่นะครับบนหน้าจอหลักสุดแล้วนะครับ ไม่มีไม่มี Android Auto นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นแบบนี้นะครับ เราจะเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ ก็ต้องไปที่เมนูการตั้งค่าตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปเฟืองนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าแอปนะครับ จะมีคำว่าแอปเนี่ยนะครับ กดเข้าไปที่แอป หรือเครื่องอื่นจะเป็นคำอื่นก็แล้วแต่นะครับมันก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่ยี่ห้อก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่รวมๆก็คือเป็นเป็นตรงเมนูที่เข้าไปแล้วมันจะมีแอปขึ้นหลายๆแอปอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลือกหาแอปนะครับนะครับ หา Android Auto เห็นไหมครับ เราก็กดเข้า Android Auto นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีการตั้งค่านะครับ การแจ้งเตือนในแอป ตัวนี้เราก็กดเข้าไปนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าการตั้งค่าแล้วนะครับ ทีนี้ก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างกดที่เวอร์ชันซ้ำๆๆๆนะครับ เพื่อเปิดโหมดนักพัฒนานะครับ แล้วก็ไปที่จุดสามจุดนะครับ ด้านบนมุมขวานะครับ แล้วก็การตั้งค่าสำหรับนักพัฒนานะครับ ก็เปิดโหมดตรงนี้เหมือนกันนะครับ เป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างก็แหล่งที่มาที่ไม่รู้จักก็ให้ติ๊กไว้นะครับ ก็จะตั้งค่าเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเข้ามาหน้านี้แล้วก็จะเหมือนกันเลย แล้วก็ปรับแต่ง Launcher ก็เหมือนกันครับ กดเข้าไปดูนะครับ ว่ามีแอปโชว์อยู่หรือไม่นะครับ ถ้ามีแอปโชว์อยู่ก็คือก็โชว์บนหน้าจอด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับ วิธีการเข้านะครับทั้งสองแบบเนื่องจากมีสมาชิกก็เข้ามาสอบถามนะครับว่าเอ๊ะของผมไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย ผมจะเข้าไปยังไงนะครับ ก็คลิปนี้มีคำตอบแล้วนะครับ ก็แล้วแต่เครื่องของสมาชิกนะครับว่า จะเป็นรุ่นไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ มีไอคอนโชว์อยู่บนเมนูหลักไหมหรือไม่มีนะครับ ก็ถ้าหาดูแล้วไม่มีก็เข้าแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามีไอคอนก็กดที่ไอคอนได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำ นะครับ วิธีการเข้าตั้งค่า Android Auto นะครับ ทั้งสองแบบนะครับ ก็ ไม่ยากครับ ก็ลองไปเข้ากันดูนะครับสำหรับคนที่ สมาชิกที่ยัง ไม่รู้วิธีจะเข้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ